สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับ กับหมอเล่าเรื่องนะครับ ผมหมอวิโรจน์ ตันติโกสุมครับ
ดิฉันชลินทิพย์แก้วสมพงศ์นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมีสาระความรู้ เกี่ยวกับเจ้าโนวาแวกซ์นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้คุณหมอก็จะมาเจาะลึกลงไปอีกนะคะ ว่าเจ้าวัคซีนโนวาแวกซ์เนี่ย มันดียังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามพูดคุยกับคุณหมอเลยค่ะ
ครับ ก็โนวาแวกซ์นี่เป็นวัคซีนที่ผมตื่นเต้นกับมันมากเลยนะ มันเหมือนกับว่าเป็นวัคซีนที่เราเฝ้ารอคอยอ่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าว่าทำไมเราถึง ต้องเฝ้ารอมัน
ค่ะ
นะครับโนวาแวกซ์เนี่ยผลิตโดยประเทศในสหรัฐอเมริกานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ มีข้อมูลในช่วงตั้งแต่ช่วงมิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยข้อมูลจากการศึกษาในมนุษย์นะ
ค่ะ
มนุษย์คือในระยะที่ 3คำว่าศึกษาระยะที่3หมายความว่า
ค่ะ
เขาทดลองในมนุษย์ตั้งแต่ระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3และระยะที่3ก็มีการศึกษาในมนุษย์เยอะหน่อย 3,000 คน
ค่ะ
3,000 คนขึ้นไปแล้วก็จะดูเรื่องของผลข้างเคียงผล แล้วก็ดูเรื่องของประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ คุณหมอคะแล้วประสิทธิภาพอะค่ะจากการศึกษาเนี่ยประสิทธิภาพของเจ้าวัคซีนโนวาแวกซ์เนี่ยมันดีแค่ไหนคะ
คือคำว่าประสิทธิภาพเนี่ยนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า efficacy เนี่ยนะฮะ เขาก็มักจะใช้ในการเปรียบเทียบกันว่า ประสิทธิภาพหมายความว่าเราเทียบกับ2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งฉีดวัคซีน ชนิดหนึ่ง
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ฉีดวัคซีนเลย
ค่ะ
แล้วเราติดตาม2กลุ่มเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มที่ฉีดวัคซีนกับกลุ่มที่ไม่ฉีดเนี่ยกลุ่มที่ฉีดเนี่ยพบว่ามีความเป็นโรค หรือว่ามีอาการจากโรคโควิดเนี่ย น้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีนกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยตอนนี้ข้อมูลไอ้ซิโนแวคเนี่ยประมาณ 50%
ค่ะ
นะฮะ 50% ก็หมายความว่าในคนที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคเนี่ย
ค่ะ
จะมีคนที่ป่วยและเป็นโรคเนี่ยและมีอาการเนี่ยนะฮะน้อยกว่าคนที่ไม่ฉีดเนี่ย 50% 10 แต่ว่าแอสตราก็ 76 ถูกไหม กลุ่มที่กำลังรอคอยกันอยู่เนี่ยก็คือไฟเซอร์โมเดอร์นาอันนั้น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อแสดงว่าได้ผลดีที่สุดก็คือในกลุ่มค่ะ
นะ ได้ผลที่สุดหมายว่าฉีดไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่เจอคนที่ติดเชื้อแล้วก็ป่วยมีอาการนะฮะ
ป่วย ป่วยน้อย
แทบไม่เจอเลยครับข้อมูลของประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ของโนวาแวกเนี่ยนะครับก็มีการรายงานในช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาเองนะ
ค่ะ
ก็ดูตัวเลขแล้วน่าดีใจนะคือ พบว่าตัววัคซีนโนวาแวคเนี่ยสามารถที่จะ ลดอัตราการติดเชื้อและมีอาการ ของประชากรเนี่ย ได้ถึงมากกว่า 90% หมายถึงว่า ลดหมายถึงว่าในกลุ่มที่มีอาการน้อยๆนะ
ค่ะ
แล้วถ้าในกลุ่มที่มีติดเชื้อโควิดและมีอาการรุนแรงมากๆเนี่ย พบว่าลดได้หมดเลย
อืม
คือแทบไม่เจอเลย เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยตัวนี้เนี่ย ลดได้เกือบ 100%
ค่ะ
เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเขามีการศึกษาในกลุ่มคนผู้สูงอายุ
อืมค่ะ
มากกว่า 65 ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ประสิทธิภาพก็ยังมากกว่า 95% อยู่ดี
อืมค่ะ
แล้วโดยที่ผลข้างเคียงในผู้สูงอายุเนี่ยกลับพบน้อยด้วย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลซึ่งน่าดีใจนะครับ
ค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเร็วๆเนี่ยนะคะ โควิด -19 มีการกลายพันธุ์อีกแล้วนะคะ เลยไม่แน่ใจค่ะว่า วัคซีนโนวาแวกซ์เนี่ย จะสามารถ ครอบคลุมในการกำจัดเชื้อไหมคะ
ก็คือว่าโนแวคเนี่ยเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างล่าสุดเมื่อเทียบกับ วัคซีนตัวอื่น ก็พบว่าไม่ว่าเป็นเรื่องของสายพันธุ์ของอัลฟาเบต้าเดลต้าหรือว่าแลมดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลที่ออกมานะตอนนี้เนี่ยกลุ่มสายพันธุ์ตั้งแต่เรื่องของอัลฟาเนี่ยสามารถลดได้มากกว่า 90% เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มเบต้าเนี่ยจะได้แค่ประมาณ 50%
อืม
นะครับส่วนของที่เหลือเนี่ยก็เพราะว่าก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงป้องกันได้แต่ว่าตัวเลขเนี่ยยังไม่ออกมาชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่า อย่างน้อยเนี่ย โนวาแวกซ์เนี่ยสามารถคุมได้ทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิม
ค่ะ
แล้วก็สายพันธุ์ที่กำลังแปรเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า วัคซีนชนิดนี้ สามารถที่จะ ในการผลิตนะฮะสามารถที่จะ
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับ ก็คือเขาเรียกวิศวกรรมทางพันธุกรรมนะฮะในการที่จะปรับเปลี่ยนสารต้นแบบ
ค่ะ
ในการที่จะผลิตวัคซีนรุ่นต่อๆไป
ค่ะ
สายพันธุ์อะไรมาเราก็ปรับเปลี่ยนได้หมด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้ว โนวาแวกอะค่ะผลข้างเคียงของเขาเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างคะ
ครับวัคซีนที่เรากลัวกันก็คือผลข้างเคียงที่น่ากลัวก็คือเรื่องของอัมพาตเกิดลิ่มเลือดและอุดตันในสมอง
ค่ะ
เกิดอัมพาตอุดตันที่ปอดทำให้เสียชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าจากการศึกษาเนี่ยพบว่า ไม่พบ วัคซีนตัวนี้ไม่พบเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงเรื่องการเกิดลิ่มเลือดเนี่ยไม่เจอเลย
ค่ะ
ก็จะเจอเป็นภาวะแทรกซ้อนเบาๆเช่นปวดแขนเว้นที่ฉีดนะครับปวดหัวมีการอ่อนเพลียนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
เป็นอาการน้อยๆ แต่การนี้ก็ยังน้อยกว่ากลุ่มคนที่ฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไฟเซอร์โมเดอร์นาอาจจะเกิดได้ 60%
ค่ะ
แต่ว่าตัวของโนแวคเนี่ยพบแค่ 40% แล้วก็รอ2วันก็หายละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันค่อนข้างปลอดภัยมากเลยข้อมูลณตอนนี้
ค่ะ เราจะค่ะ เราจะเห็นว่าโนวาแวกซ์เนี่ยมีข้อดีเยอะแยะเต็มไปหมดยังมีข้อดีอีกไหมคะคุณหมอ
ใช่ข้อดีอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีที่สำคัญมากเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าในการเก็บรักษา วัคซีนเนี่ยสำคัญ ที่ผมเล่าให้ฟังว่าตัวไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยมันเป็นเกิดจาก การใช้สารพันธุกรรมในการปรับแต่งถูกไหมฮะเพราะในตัวสารพันธุกรรมเราจะต้องรักษามันเนี่ยรักษามันได้เนี่ยต้องใช้อุณหภูมิที่ต่ำมาก
ค่ะ
คือตั้งแต่-25จนถึง-15 องศาเซลเซียส
ค่ะ
ซึ่งตู้เย็นมันทำไม่ได้ แต่ว่าโนแวคเนี่ยมันเกิดจากการผลิตที่เป็นโปรตีน
ค่ะ
มันการรักษาก็ไม่ยุ่งยากก็คือใช้อุณหภูมิแค่ 2-6 องศาก็คือตู้เย็นบ้านเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็สามารถเก็บได้นานถึง3เดือนถึง6เดือนเก็บได้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยข้อดีตรงนี้ทำให้เราในการกระจายวัคซีนไปทั่วประเทศเนี่ย มันก็ง่ายนะครับง่ายไม่ต้องหาเครื่องมือพิเศษในการเก็บรักษามันนะครับ
แล้ววัคซีนดีๆแบบนี้ค่ะโนวาแวกเนี่ยจะเข้ามาใช้ในประเทศไทยเมื่อไหร่คะคุณหมอ
อันนี้ก็คงตอบยากนะครับแต่ว่าขอเท้าความนิดนึงนะครับว่าโนวาแวคเนี่ยเป็น ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดจากการศึกษาของกลุ่มที่เขาเรียกว่าโคแวค
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาสร้างมาเพื่อจะ ในการที่จะ ให้กระจายไปกับกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ ประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยได้วัคซีนเหล่านี้ขึ้นมาแต่ว่าเราเสียนิดนึงว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นกลุ่มอยู่ในกลุ่มโคแวค
ค่ะ
แต่ก็อนาคตหวังว่าเราจะได้เข้ากลุ่มนะกับเขาบ้างเนาะก็มีโอกาสได้เจอตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้รับรองโดยองค์การอนามัยโลกนะครับ
ค่ะ
ณวันนี้ยังไม่รับรอง
ค่ะ
แล้วก็ทาง FDA ของสหรัฐก็ยังไม่ได้รับรอง
ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าอีกไม่กี่เดือน ก็น่าจะประกาศออกมานะครับแล้วก็จะใช้กันได้
ค่ะ
แต่หลายประเทศก็เริ่มหันมาสนใจอย่างแคนาดาก็เริ่มที่จะทำเซ็นสัญญาตั้งโรงงานในแคนาดาในการที่จะทำวัคซีนตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
สิงคโปร์ก็คาดหวังว่าปลายเดือนปลายปีนี้น่าจะได้นะครับของเราก็ได้ข่าวว่าในโรงพยาบาลเอกชนก็เตรียมตัว
ค่ะ ค่ะ
จะนำเข้าเหมือนกัน
ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะค่ะ
ครับก็หวังว่าความหวังนะครับว่าน่าจะปลายปีนี้นะครับผมก็รอนะครับว่าจะได้วัคซีนตัวนี้เข้ามาใช้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลแล้วก็สาระดีๆเกี่ยวกับวัคซีนนะคะที่มีอยู่ทั้งหมด4ชนิดนะคะแต่ที่สำคัญวันนี้ที่คุณหมอมาพูดก็คือจะเป็นชนิดล่าสุดก็คือโนวาแวคจะเป็นวัคซีนตัวล่าสุดนะคะค่ะวันนี้คุณหมอก็ได้ให้ข้อมูลนะคะหรือว่าความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับวัคซีนโนวาแวคนะคะเป็นวัคซีนตัวล่าสุดนะคะที่กำลังจะเข้ามาในประเทศไทยนะคะค่ะทางศูนย์ชีวาต้องขอบคุณคุณผู้ฟังมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเกี่ยวกับสาระดีๆที่ทางเราได้มอบให้นะคะ เดี๋ยวโปรดติดตามคลิปหน้านะคะ EP หน้านะคะว่าทางศูนย์ดูแลเนี่ยจะมีความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับวัคซีนหรือว่าเกี่ยวกับโรคนำมาฝากท่านคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ถ้าไงเราขอตัวก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ